สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก PVP เรียบร้อยนะครับอ่ะรอบนี้ reset ลีกกี่โมงมาบอกกันหน่อยนะครับ ก็คลิปอัดล่วงหน้านะบอกไปแล้วนะครับว่าติดภารกิจเสาร์อาทิตย์คลิปก็อัดล่วงหน้านะครับก็จะไม่ได้อัปเดตข่าวสารล่าสุดเผื่อมีข่าวหลุดจากญี่ปุ่นนะ collabo มี spoil อะไรนะครับอ่ะก็เป็นการอัปเดตณวันที่อัดคลิปไปนะครับอ่ะซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวมาจัดทีมเกรียนครับเล่นกันให้ดูนะ ผมใช้บาวอัศวินครับแร่หนึ่งทำไปหลายคลิปแล้วนะครับแร่หนึ่งนะจากเกียร์ปืนฟองสบู่นั่นเองครับต้องมีเกียร์ชิ้นนี้เท่านั้นนะถึงจะทำแร่หนึ่งได้นะครับแล้วก็ใช้ตัวบินซึ่งตัวบินตัวนี้นะครับโคนี่คริสต์มาสบินผมปั้นมาเนี่ยผมไม่ผิดหวังเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวบินที่ค่อนข้างจะโกงอยู่เหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยผมแนะนำปั้นภาคพื้นก่อนแต่ผมเนี่ยภาคพื้นมันโอเคแล้วนะผมก็เลยปั้นตัวบินมารีวิวแล้วก็ใช้งานนะปรากฏว่าเฮ้ยมันหลอยป้อมชาวบ้านค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับซึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ทำคลิปให้ดูซึ่งเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะเพราะว่ายังมีคนนับข้องใจอยู่ว่าขโมยคอนเทนต์ลุงมาใช่ไหมนะครับก็คือเรื่องของการทำ Ranger ใส่เกียร์แร่หนึ่งเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังก็ว่ากันตรงๆนะขโมยคอนเทนต์ลุงมาจริงครับเดี๋ยวพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นโปรโมทร้านลุงเลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติม ID ผูกเลยเติมได้หมดเลยนะครับ Line Facebook Google Apple เติมได้หมดเลยครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS ครับแต่ว่าร้านลุงนะมีบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นครับเป็นธนาคาร Ruby นะครับเติมถูกมีแค่ iOS ใช่ไหม Ruby เติมจากระบบไหนนะครับรับ Ruby จากระบบไหนต้องใช้จากระบบนั้นครับ Ruby เติมเยอะลดเยอะให้ลุงเปิดกาชาได้เลยหรือเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS พร้อมเมื่อไหร่ก็ไปใช้นะแพ็คต่างๆโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็รีบไปจัดได้เลยนะถ้าเป็นแพ็ค Ranger แพ็คเกียร์นะครับหรือ part นะที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby เรากดรับเองได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บให้ลุงนะครับเก็บเอาไว้ให้ที่ iOS จะใช้เมื่อไหร่ก็ทักแชทไปเลยแต่ต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะส่วนใครเล่นเกม Garena Black Clover Mobile ครับก็เติมถูกเหมือนกันครับใครสนใจก็ดูนะครับว่าอยากจะเติมแพ็คไหนก็ไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับก็ทักแชทเราเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988โค้งสุดท้ายแล้วรีบไปจัดกันที่ร้านลุงได้เลยนะครับ เรื่องของแร่หนึ่งขโมยคอนเทนต์ลุงจริงไหมตอบครับเรื่องจริงเดี๋ยวผมขึ้นรูปนี้ให้ดูนะเพราะว่ามันมีคนจำพวกนี้อยู่นะผมก็เลยต้องมาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับคือบางคนก็ถ้าเกิดเห็นคลิปลุงก่อนก็จะเข้าใจว่า ลุงทำคนแรกแล้วผมทำเป็นคนที่2ถูกต้องนะในเรื่องของแร่หนึ่งเดี๋ยวมาเล่าสู่ที่มาที่ไปกันนะครับคือเกียร์ปืนฟองสบู่เนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวในเกมนะครับที่มันสามารถเลือกเป็นลดแร่นะครับอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุแล้วก็หลบ skill ซึ่งใน option 4เนี่ยเกียร์อาวุธจะไม่มีค่าต่างๆเหล่านี้อนาคตไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมีชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับแล้วผม เป็นคนแรกที่ทำคอนเทนต์นี้ไม่มีใครรู้ข้อมูลนี้เลยครับคอนเทนต์เนี้ยผมทำเป็นคนแรกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยนะเพราะว่าด่านวิ่งนะครับในรอบของ มิถุนายนนะครับนี่นะครับมิถุนายนนะรอบที่47นะครับผมได้2 ID เลยนะครับก็คือ ID 4กับ ID 2นะคือเห็นคนเขาไม่วิ่งกันนะผมวิ่งซัดไปนู่นเลยเกือบ100 ล้านเรียกได้ว่าขนนกฟรีที่เก็บเอาไว้เนี่ยนี่เลยครับ วิ่งกันจนหมดตูดนะเอาตรงๆนะแล้วก็ได้เกียร์ปืนฟาบูมา2 ID ครับก็คือ TK ID 2 แล้วก็ ID 4หลังจากนั้นเนี่ยผมทำคลิปนี้ออกมาเป็นคนแรกก็คือเป็นการให้ข้อมูลเกียร์ปืนฟองสบู่นะครับว่าเป็นชิ้นเดียวในเกมนะครับที่มี ลดแร่นะครับอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุนะครับแล้วก็หลบ skill นะครับแต่ผมเนี่ยนึกไม่ถึงว่าแบบเฮ้ยเรามีเกียร์อะไรบ้างวะที่มันจะลดแร่ได้เกิน 100% ซึ่งถ้าเกิดลดแร่ได้เกิน 100% เนี่ยมันก็จะทำให้ Ranger เนี่ยใช้แร่ธาตุต่ำที่สุดซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าต่ำที่สุดตัวเกมเนี่ยมันจะคำนวณเป็นเท่าไหร่นึกไม่ออกผมนึกไม่ออกจริงจนเวลาผ่านไปนะครับ วนมาวิ่งอีกรอบหนึ่งเป็นรอบของ สิงหาผ่านไป2 เดือนเดือนกว่าๆ2 เดือนนะนี่นะครับของลุงนะครับ ลุงวิ่งเลย ลุงวิ่งเลยครับลุงได้เกียร์ชิ้นนะที่หลังผมคือเกียร์ชิ้นนะมันต้องติด top 30ก็ต้องลงทุนนิดนึงนะลุงวิ่งได้มาครับแล้วลุงก็ทำคอนเทนต์นี้ออกมาเลยนะครับนี่ครับในวันที่17 สิงหาเดี๋ยวผมลงรูปผมจำวันไม่ได้แล้วลุงทำคลิปนี้เป็นคนแรกว่าตรงๆเลยนะครับลุงทำบาวมายากลลดแร่หนึ่งซึ่งลุงทำเป็นคนแรกจริงๆนะผมก็แบบ เฮ้ยเราก็ทำได้นี่ว่าก็นึกออกแล้วว่าก็รองเท้าปีกเมฆไงกับเข็มขัดอมตะแค่นี้ก็ลดแรกเกินร้อยแล้วทำไมนึกไม่ออกเลยไม่ได้ทำเป็นคนแรกคือทำเป็นคนแรกในเรื่องของข้อมูลเกมนะครับว่าเกียร์ชิ้นนี้มันทำเป็นลดแร่ได้แต่พอลุงทำไปปุ๊บเนี่ยผมก็โอเคช้าแล้วผมก็เลยทักแชทไปถามลุงบอกว่าผมขอทำคอนเทนต์นี้ได้ไหม เพราะว่าผมเองน่ะนึกไม่ออกเพิ่งมานึกออกตอนเห็นคลิปลุงเลยว่าเฮ้ยเราเองก็ทำได้นี่หว่าลุงก็โอเคอยู่แล้วครับเพราะว่าในเกม Ranger เนี่ยมันก็ต้องมีคอนเทนต์ที่เหมือนกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำก็จะเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะอย่างซีรีส์บางอย่างเนี่ยผมเป็นคนคิดค้นเองคิดชื่อขึ้นมาเองเป็นคนแรกก็มีคนอื่นเอาไปทำตามผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะก็ยังไงมันก็ต้องเป็นสไตล์ใครสไตล์มันอยู่แล้วฉะนั้นนะที่มาที่ไปก็ประมาณนี้ครับว่าผมขโมยคอนเทนต์ลดแร่หนึ่งของลุงจริงๆเพียงแต่ว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยผมทำเป็นคนแรกแต่ว่าไอ้ลดแร่หนึ่งเนี่ยทำที่หลังลุง1วันนะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีพวกประเภทนี้อยู่เยอะนะครับคือวันๆเอาแต่ต้องจะมาแซะนะก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งนะก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับเลือกลดแร่17 เปอร์นะครับค่าสมบัติ9เปอร์นะครับแล้วก็ รองเท้าปีกเมฆ 37.8 นะครับแล้วก็เข็มขัดอมตะ 37.2 รวมกันและ101พอลดแร่เกิน100ปุ๊บเนี่ย Ranger ก็จะใช้แร่ต่ำสุดก็คือ1ในนี้มันเขียนว่า655เพราะว่าเขาไม่ได้นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันเขาลดไปทีละจุดนะเขาหักไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะก็คือหัก17เปอร์ก่อนหัก 37.8 เปอร์แล้วไปหัก 37.2 เปอร์มันก็เลยเหลือ655มันจะคำนวณไม่เหมือนกันในเกมจะคำนวณอีกแบบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวนำนะมาใส่นะลดแร่หนึ่งครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับบาวสวินพอใส่เกียร์แบบนี้แน่นอนมันจะบางแต่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมี barrier สมบูรณ์แบบออกมามันโดนอะไรมันก็ยังไม่ตายอยู่5วินาทีอย่างน้อยๆเนี่ย5วิเนี่ยมันน่าจะมีการผลักนะครับมี stun ทะลุได้นะครับหรือ buff ได้นะแล้วก็ร่างโคลนออกมาได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเกรียนแค่ไหนแล้วก็ใช้บินไปหรอยป้อมนะครับซึ่งผมก็จะใช้ค่าพลังโจมตีกาย2จุดเลยนะครับ คลิปอัดไว้ล่วงหน้านะในวัน PVP ครับมาเล่นกันสนุกสนุกนะจริงๆผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายหรอกแต่พวกขาแสนนะมันเยอะพอเราให้ข้อมูลที่แบบว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็มุดลงดินไปหมดครับ นะฉะนั้นทุกอย่างอย่างที่บอกครับมันมีที่มาที่ไปหมดนะผมเองก็ไม่เมมครับลุงทำก่อนก็ต้องให้เครดิตลุงนะครับว่าลุงเป็นคนทำก่อนนี่แร่หนึ่งจริงๆนี่ให้ดูนะ นั่นนี่แร่หนึ่งนะคือบางคนมองว่าตัดต่อเพราะว่าแบบเนี้ยมันตัดต่อกันได้ไม่ยากแล้วก็สามารถที่จะตัดต่อเนียนก็ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคืออย่างที่บอกบางคนบอกว่าแบบเอ้ยตัดต่อ นะครับก็พอมาดูคลิปปุ๊บเอ้ยมันลดแร่ได้จริงนะเพราะว่าระบบการคำนวณลดแร่ในเกมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนข้อมูลไปเปลี่ยนข้อมูลมานะในอดีตนะซึ่งเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้คำนวณแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็คำนวณแยกเหมือนกันเป็นการคำนวณทีละจุดเหมือนกันเป็นคำนวณแยกไปทีละชิ้นนะไม่ได้นำค่าของลดแร่ทุกชิ้นมารวมกันแต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนเกมเขาคงจะมองแหละว่าลดแร่เยอะๆก็โอเคอยู่เพราะว่า มันรองรับกันมานะของพวกความสามารถเพิ่มแร่เพิ่มแร่300แล้วก็มาเป็นเพิ่มแร่ 1,000 นี่นะครับก็อย่างที่บอกนะในเรื่องของทิศทางตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีการปรับนู่นนี่นั่นไปอยู่เรื่อยๆนะครับนะข้อมูลเกมมันก็เลยต้องติดตามโดยตลอดนะครับนี่ครับผมก็อาศัยเนี่ยคือก็ ต้องให้เครดิตตามตรงนะว่าแบบเฮ้ยผมก็ได้จากลุงจริงๆว่าเพราะด้วยเรื่องนี้แหละผมก็เลยคิดได้ว่า เราก็มีเกียร์นี่ว่ะเราได้เกียร์ก่อนลุงด้วยนะได้ทั้ง ID 2แล้วก็ ID 4นะครับซึ่งถือว่าโชคดีว่าแบบ มันมีค่านี้คือผมมาไปสอบถามข้อมูลมาก่อนแล้วก็รู้ว่าแบบเฮ้ยเกียร์รอบนี้มันพิเศษแล้วผมไม่บอกใครก่อนนะผมวิ่งก่อน เอาเกียร์มาก่อนแล้วถึงจะทำเป็นคอนเทนต์แรกซึ่งคนในเกมที่ได้ข้อมูลเนี้ยไม่มีใครรู้เรื่องเลยผมทำเป็นคนแรกจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเกียร์ชิ้นเดียวนะ ที่มีค่านี้ครับจากนั้นปุ๊บคะแนนพุ่งปรูดเลยนะในรอบของเกียร์ปืนฟองสบู่นะครับคือในส่วนของเกียร์บน top ตำนานเนี่ยแน่นอนครับเขาใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าพวกค่าพิเศษเหล่านี้บางคนเขาก็ต้องการสะสม ต้องการเก็บสะสมเอาไว้ครับนี่ครับดูครับแร่หนึ่ง ดูนะว่าใส่แบบนี้อัศวินยืนได้ไหมก็ได้อยู่เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับพลังชีวิตไม่มีนะครับหลบ skill ไม่มีครับหลบ skill เป็นศูนย์พลังชีวิตก็ไม่ได้เติมนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าคือบางคนก็บูลลี่การใส่เกียร์แบบนี้อยู่นะครับนี่พลังชีวิตไม่มีนะเพราะมันเป็นพลังโจมตีรวมต้าน skill นะครับจริงๆเนี่ยมันควรไปใส่ พวกมายากลอะไรแบบนี้มากกว่านะซึ่งอันที่สองผมทำคอนเทนต์ให้ดูไปแล้วครับมายากลเนี่ยก็มีเป็นรถแร่ทำแร่หนึ่งบ้างแต่ก็ไม่เอาเพราะว่าเกียร์มันจะกากเกินไปนะคือมันจะเหมาะกับสำหรับเกมเล่นเองเท่านั้นครับเกมตั้งรับเดี๋ยวมันอาจจะไม่ไหวผมก็เลยอาจจะเลือกเป็นอัปเกรดธาตุให้มายากลอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยเจอทีมมีตัวกันบินไม่ตีไม่ตีเดี๋ยวไม่ไหวนะ นะครับอันนี้คือวัดกันเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช้ตัวกันบินเช่นเดียวกัน นี่นะครับแร่หนึ่งนะนี่ให้ดูครับ นะครับแล้วก็ด้วยมันมีความสามารถตรงนี้นะผมก็เลยมองว่า มันสามารถที่จะยืนได้ครับแต่เดี๋ยวมันดูนะพอมันโดนนะมันรอดไหม โดนคริโดน damage แตกโอเคแตกหนึ่งครับแตกไปแล้วครับเรียบร้อยครับ พัดไปก่อนครับพัดไปก่อนพัดมาพัดกลับ ไอ้พัดกลับดิเพื่อนพัดกลับไม่พัดก็ไม่พัดด้วย ไม่พัดนะพัดโอเคพัดที่หลัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ บาวแรกหนึ่งวิ่งออกไป โอ้โหโดนสวนหายเกลี้ยงได้เลย กาจะเกรียนซะหน่อยนะ ยืนไม่ได้ครับแน่นอนมันตามสภาพอยู่แล้วนะ คือผมก็ลุ้นว่าเผื่อวันหนึ่งเราจะมีค่าเกียร์นะครับคือเราไม่สามารถที่จะเลือก option 4ซ้ำกันได้2จุดนะฉะนั้นเนี่ยการใส่เกียร์ลดแร่4จุดมันก็เลยยังทำไม่ได้อุ้ยตัวแตกโอ้นี่บอกเลยนะวันตีแรงนะรอดเฉยเลยครับ option 4มันจะเลือกซ้ำกันไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ย การลดแร่4จุดมันก็เลยทำไม่ได้มันจำเป็นจะต้องเป็นค่าเกียร์นะครับที่ลดแร่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อยู่ในเป็นค่าพื้นฐานของเกียร์นะนี่ครับเน้นย้ำให้ดูครับซึ่งมันอยู่ในเกียร์ฟรีเพราะว่าเกียร์ยุคใหม่เนี่ยมันจะยืนพื้นที่30 เปอร์หมดแล้วนะครับ นะถ้าเกิดจะเป็นพวกเกียร์ลดแร่เยอะๆก็จะต้องเป็นเกียร์ collabo เซตเก่าๆแล้วต้องเป็นค่าสูงด้วยนะเพราะว่ามันจะมีเซต collabo ที่ ค่าเกียร์เป็นแบบสุ่ม หายากอยู่เหมือนกัน ต้องแบบค่อนข้างจะเป๊ะหลายๆจุดนะ มันถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็เรียกได้ว่า ทำออกมาเป็นสนองนี้ตัวเองล่ะ อยากจะทำสนุกสนุกครับทำขำๆทำเกรียนๆนะแล้วก็ตอบกลับเกรียนนะครับว่า ก็ขโมยลุงมาจริงๆก็พูดตรงๆก็ขอกันตรงๆนะ นะเห็นคอมเมนต์ผมก็แบบอะไรวะโดนทำตามแย่หน่อยนะ เขาก็ทำตามกันหมดนะรีวิว Ranger นู่นนี่นั่นครับไปทดสอบด่านเนี้ยผมเป็นคนแรกเลยที่เลือกด่านในการทดสอบเนี้ยคนอื่นเขาก็ทดสอบตามๆกันผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งที่ด่านที่ทดสอบเนี่ยมันก็มีเยอะแยะแต่ไอ้ด่านจุดที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยผมเป็นคนแรกที่ทำเพราะผมมองว่ามันเป็นด่านที่ เราสามารถที่จะเห็นตัวเลข damage ของบอสได้ชัดเจนแล้วก็ถือว่าเป็นเหมือนเอามาเป็นบรรทัดฐานตรงกลางเหรอแบบเฮ้ย damage ประมาณนี้เอ้ยถือว่าหนักนะเอาแบบนี้เบาอยู่นะแล้วก็ตัวบอสเนี่ย damage มันหนักมากบอสคือ damage มันหนักมากๆ Ranger ตัวไหนก็เรียกได้ว่าถ้าโดนก็คือตายหมดแล้วก็จะมาทดสอบว่าเฮ้ยมันหลบได้ไหมถ้ามันหลบได้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีนะครับหรือมารับ damage จากบอสได้ก็โอเคนะผมก็เลยเลือกด่านนั้นอย่างเงี้ยผมทำเป็นคนแรกอ่ะทำไมไม่มาเชิดชูบ้างวะทำไมเมื่อก่อนเราทำข้อมูลโคโลโบอยู่คนเดียวไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมา นะแต่เราไม่ได้เรียกร้องเอาเราอย่างที่บอกว่าแบบบางคนมันก็เพิ่งเล่นนะคือบางคนยังถามข้อมูล ชาวบ้านอยู่เลยข้อมูลแบบที่โอ้โหใครๆเขาก็รู้กันน่ะแต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ด่า TK แล้วก็โอเคเข้าใจแล้วว่าก็ด่าตามๆกันนั่นแหละทั้งที่คลิปก็ไม่เคยดูรู้จักก็ไม่รู้จักบางคนเพิ่งเล่น3 เดือน6 เดือนนะตายเลยครับบ่นเยอะนะ ก็ตามสภาพนะก็ถือว่ามาทำเล่นกันสนุกสนุกนะครับนี่อย่างที่บอกครับว่าภาคพื้นน่ะสำคัญที่สุดเอาจริงไม่ต้องไปคิดได้เยอะของผมเนี่ยให้ความสำคัญกับความสำคัญกับ Ranger ภาคพื้นมากๆเพราะว่าตัวบินเนี่ย เอาไว้เป็นทางเฉพาะแต่ว่าผมมาทำคลิปตัวบินค่อนข้างจะเยอะแล้วทุกครั้งที่ทำคลิปตัวบินนะก็จะสังเกตเห็นว่าในแต่ลีกก็จะมีตัวบินเยอะขึ้นเพราะว่าเราทำให้เห็นเลยครับว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงๆเราสอนก็คือให้ความรู้ว่าเนี่ยเวลาคัดทีมตรงคัดทีมตีนะครับเอาแบบไม่มีตัวกันบินนะภาคพื้นวาง Ranger แบบไหนครับแต่ว่าอันนี้เราเกลียนนะอันนี้เราเน้นเกลียนนะครับดูป้อมจะแตกไหมป้อมใครจะแตกก่อนกันครับ ดูครับบาวอัศวินจะรอดไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราอมตะมาทันองไม่ทันโอ้จะกดอมตะ ไม่ทันครับ มาทำให้ดูกันสนุกสนุกนะเพราะว่าเพื่อวันหนึ่งนะครับนะครับก็จะมีเกียร์อาวุธนะผมไม่รู้นะเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกมเขานึกยังไงนะครับทำให้ option เนี่ยมันสามารถเลือกปลดแร่ได้แต่ว่าพออยู่ใน option ที่4เนี่ยมันก็เลือกสูงสุดได้แค่18 เปอร์ฉะนั้นก็จะยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับในการทำ Ranger แร่หนึ่งก็คือทำออกมาขำๆแหละเอาจริงๆก็ใช้อะไรมากไม่ได้ครับนะครับยกเว้นว่าเหนือกว่าถ้าเหนือกว่าเนี่ยไม่ต้องเติมพลังชีวิตนะครับไม่ต้องมีหลบ skill เนี่ย Ranger ก็สามารถที่จะใช้ได้แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างมีขีดจำกัดคำว่าลีกที่อยู่ศัตรูที่เจอเนี่ยผมจะใช้โดยตลอดนะครับแต่แบบนี้ก็เรียกได้ว่าปรับเป็นเกียร์มาตรฐานดีกว่ามันจะได้แบบยืนได้นะไม่งั้นนี่ก็ไม่ไหวนะ ครับอีกจุดหนึ่งนะคือผมเนี่ยทดสอบนะผมเพิ่งจะทดสอบล่าสุดไปเดี๋ยวผมลองมาเล่นแบบนี้ดีกว่าเฮ้ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูครับ เอาแบบขำๆนะ นี้เดี๋ยวทำเพิ่มเติมนะครับขำๆนะครับ ก็ลองเอารถแร่มาใส่ให้กับตัวบินดูก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ ถอดเลยครับลงทุนเลยครับใช้รูบี้ครับอันเดิมผมใส่ชิ้นนี้อยู่นะช่องกลางก็ เป็นรองเท้านะครับช่องสุดท้ายก็เป็น กระดิ่งนะครับหรือจะใส่เป็นเข็มขัดอมตะก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ ผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ นี่ครับแล้วก็ตัวบินนี่ตัวบินก็มาใส่ รถแร่ไป เดี๋ยวดูนะรถแร่1จุดใช่ไหม2จุดโอ้ได้แค่2จุดดิเพราะว่าชิ้นนี้มันไม่ได้นะ อันนี้ option ก็เลือกเป็นอื่นไม่ได้คือผมอะเคยลองอัปเกรดธาตุกับตัวบิน ผลคือ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ได้ตีแรงกับป้อมนะฉะนั้นก็แสดงว่าอ่ะมีขีดจำกัดอันนี้คือเรียกได้ว่าผมก็ได้ทำการทดสอบแล้วนะไม่ต้องมาทดสอบแล้วนะครับคือผมว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ถ้าเกิดมันอัปเกรดธาตุมันน่าจะตีป้อมแรงได้ไหมเพราะว่าอัปเกรดธาตุเนี่ยมันน่าจะส่งผลต่อการตีธรรมดาด้วยแสดงว่าก็โอเคมีขีดจำกัดอย่างที่บอกครับว่าตัวบินก็มันก็ไม่สามารถที่จะติดคริได้แต่ว่ามันมี skill ที่เพิ่มความแรงในการตีได้ นะซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่ามันมีตัวที่มี buff แรงคริกับตัวบินทั้งที่ตัวบินไม่สามารถที่จะคริป้อมได้นะครับแต่ว่าตัวเกมก็คงจะให้คริกับภาคพื้นมีผลนะคริกับภาคพื้นได้นะครับแต่ว่าคริกับตัวบินไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ปรับมาเล่นธรรมดาดีกว่าดูครับเจมม่วงครับนี่ครับศาสตร์เลยครับเปลี่ยนร่างทั้งฝูงเนี่ยแบบเนี้ย ง่ายๆดีกว่า มาลดแร่ตัวบินนะ นะครับแล้วก็เป็นเกียร์แบบมาตรฐานด้วยนี่แบบนี้ได้ผลค่อนข้างชัดเจนกว่าไหม เดี๋ยวหาทีมตีนิดนึงครับ ต้องเอาแบบไม่มีการบินนะมันจะได้แบบสะดวกนิดนึงครับ แน่ตาลีกแถวเนี้ยคือมันจะมีสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็คือมองว่าติดการบินเอาไว้ก่อนสบายกว่าไม่ต้องมาหลอยป้อมครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือมองว่าเขาอาจจะไม่มีการบินหรือไม่ก็แบบวัดใจไปเลยเพราะว่าบางทีถ้าเกิดจัดภาคพื้น10ตัวเนี่ยมันจะแข็งแกร่งมากๆแล้วมันอาจจะเจาะศัตรูได้นะครับคือศัตรูที่ใช้ตัวบินเนี่ยเขาก็จะต้องสูญเสียพื้นที่ตัวบินไปละ1ที่ นะครับเขาก็ทำให้ภาคพื้นอ่อนแอลงยิ่งถ้าเกิดบางคนวางกันบินอีกโอ้โห2จุดเลยครับภาคพื้นมันก็เลยมีโอกาสที่จะ อ่อนแอมากขึ้นนะครับนี่บินผมก็แร่ถึงน้อยหน่อย เฮ้ยเจมม่วงนี่แบบว่าทำคลิปล่าสุดไปนะ เจมม่วงค่อนข้างจะ MVP มากๆมาครับตัวบินครับนี่ตัวบินต้องเคลื่อนที่ไวๆหน่อยนะก็เลยไม่ค่อยจะ เพิ่มนะครับในส่วนอื่นๆสักเท่าไหร่ นี่เอามาเพื่อที่จะหรอยป้อมครับส่วนเอมิเลียนะ เอมิเลียก็เอามา stun บินได้ครับแต่ความสามารถ hyper เดี๋ยวดูว่าจะตีกี่ทีตัวนี้มันตีแรงเพราะว่ามันมี buff นะครับเพิ่มพลังตัวเห็นป่ะลดฮวบเลยครับ นี่เอาแบบนี้ดีกว่าง่ายๆครับใส่พื้นฐานดีกว่าเกรียนแล้วแบบว่าอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ก็ถือว่าสนุกสนุกนะก็มาให้ความรู้กันนะครับในเรื่องของการใส่เกียร์รถแร่หนึ่งก็เผื่อนะวันหนึ่งนะครับมีเกียร์พร้อมนะก็สามารถที่จะเอามาลองกันได้แต่ตอนนี้คือเกียร์มีเท่านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อจำกัดในการทำอาจจะทำไม่ได้กันทุกคนนะครับเอาวันนี้ก็ทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมลุงยุทธ Channel เลยครับต้องรีบไปเติมนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะในส่วนของแพ็คเนี่ยเติมก่อนจบรอบ collabo จบ31มกราใช่ไหมก็เติมก่อนปิดเซิร์ฟนะครับสามารถที่จะเติมทันนะที่เหลือก็ทำภารกิจตามแพ็กเกจให้ครบนะตามแพ็กเกจตามของแพ็คที่ซื้อนะครับเอาก็ไปเติมกันที่ลุงยุทธ Channel ครับร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยนะครับ Line Facebook Google Apple นะครับเติมถูกมีแค่ iOS แต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะบริการพิเศษนะครับก็คือเราเป็น Android นะครับให้ลุงเปิดกาชากดรับ Ruby จัดได้เลยครับถ้าเป็นแพ็กเกจอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Ruby เรารับได้เองเลยนะครับที่ Android ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีก็ให้ลุงครับเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS แต่ว่าต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะเป็นบริการพิเศษจากร้านลุงนะครับส่วนเกม Garena Black Clover Mobile ลุงก็เติมถูกเช่นเดียวกันครับก็ไปเติมกันที่ร้านลุงได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ลุง988อ่ะรีบจัดเลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ